สวัสดีฮะ Shrimpo ครับ เฮ้ย แค่คิดก็ปวดใจแล้ว <laughs> อ่ะ มา อย่าไปหวั่นสำหรับวันนี้เนี่ย อย่างที่เคยบอกไปในคลิปของ Shrimpo นี่แหละ ว่าผมจะมาเล่นเจ้าตัวนี้ แล้วก็ถึงเวลาแล้วฮะ ผมก็เลยซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ผมสงสัยหลาย ๆ อย่างมากเลยเกี่ยวกับตัวนี้ ผมก็เลยลองไปเล่นมาก่อนหน้านี้นะครับ แล้ว <laughs> ผมไม่รู้จะพูดยังไง เล่นยากมาก มันให้ความรู้สึกที่แทบเป็นไปไม่ได้เลยที่จะชนะเนี่ย แค่ชั้นแรกนะ ผมรู้แหละว่ามันไปได้เยอะกว่านี้ แต่ว่ามันยากจริงๆครับ ลองไปดูในคลิปของ Shrimpo ที่ผมทำไว้ก่อนหน้านี้ก็ได้ อ่ะ ก่อนที่จะเริ่มเล่นเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูstatus คร่าวๆกันก่อน ว่ามันเล่นยากยังไง อย่างแรกเลยนะ สิ่งที่มีเหมือนกับตัวอื่นก็คือหลอดหัวใจฮะ มี 3 ดวงเหมือนตัวอื่นนั่นแหละ แต่ทั้งหมดด้านล่างนี้ที่เป็นดาว 1 ดาวทุกอัน และสิ่งที่ไม่รู้จะมีมาทำไมก็คือความสามารถครับบูลลี่ อัตราการ stealth นี่ต่ำมากๆฮะ อ่ะ เรื่องพวกนั้นช่างมัน เอาเป็นว่าเล่นยากแล้วกัน ก็ขอเตือนไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ใครที่จะเล่นเจ้าตัวละครนี้ในกลุ่มคนอื่นๆเนี่ย โดยที่เราไม่รู้จักหรือว่าไม่ได้นัดกันมาเนี่ย ผมไม่แนะนำให้เอาตัวนี้ไปเล่นเลยนะ อาจจะโดนด่าหรือโดนรายงานได้เลยนะครับ อันนี้ต้องคุยกันก่อนนะ ก่อนที่จะไปเล่น แล้วก็เรื่อง status อย่างที่เห็นครับว่ามันน้อยมากๆ แล้วก็คลิปนี้จัดหนักจัดเต็มไปเลยครับ status ก็ต่ำต่ำบวกกับเจ้าอันนี้อีก มันคือก้อนอิฐนะครับ ลองมาดูที่ความสามารถฮะ จะลดความเร็วในการเดินแล้วก็วิ่งลง 10%ฮะ โดยให้เหตุผลว่าก็มันเป็นอิฐ มันเป็นตัวถ่วงเราอะฮะ ประมาณนั้น ใช้คู่กับเจ้าตัวนี้นะครับ มันจะเสริมความยากให้กับการเล่นเข้าไปอีก อ่ะ ใส่เข้าไป ส่วนที่มันจะทำให้เกมเล่นยากขึ้นมัน ผมไม่รู้ดิว่ามันมีอย่างอื่นไหม เพราะว่าผมยังไม่มีนะ แต่เป็นว่าผมจะไม่ใส่ไปแล้วกันนะ อีกอันหนึ่งเนี่ยใส่แค่เจ้าสิ่งนี้ก็พอ แล้วถ้าถามว่าเจ้าสิ่งนี้หาจากไหน เข้ามาที่ Twisted ครับ แล้วก็เลื่อนลงมาหาเจ้า Shrimpo นี่ครับ ได้จากตรงนี้นะ โดยการเก็บรวบรวมน้ำดำของเจ้าตัวนี้ให้ครบนั่นเอง แล้วก็จะได้สิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์มา <laughs> อ่ะ ลองเล่นกันดู โอเคครับ ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเซตที่ผมจะเล่นไปในคลิปนี้ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามันจะเล่นยากขนาดไหน คลิปนี้ผมตั้งเป้าไว้แค่ จริงๆ ก่อนที่จะได้ตัวนี้เนี่ย ผมคิดว่ามันก็คงไม่น่าจะยากเลยหรอกมั้ง ตั้งเป้าไว้เลยนะตอนนั้นนะชั้นที่ 10 <laughs> แต่พอได้เล่นแล้ว ผมขอแค่จริง ๆ ชั้นที่2เนี่ยก็ถือว่าเป็นเป้าหมายแล้วนะ แค่ชั้นที่ 2 อันนี้พูดจริง ๆ เลย เพราะมันเล่นยากมาก อ่ะ เดี๋ยวเข้าไปในเกมกันก่อน โอเคมา เดี๋ยวเราก็เตรียมตัวเข้าเกมนะครับ แต่ว่าจะขอพูดถึงวิธีการเล่นของเจ้าตัวนี้โดยคร่าวๆก่อนแล้วกันเนาะ ถ้าใครอยากจะลองเล่นตัวนี้เนี่ยก็คืออย่างแรกเลยนะครับ การเล่นเนี่ยด่านต้องเอื้อ ใช่ฮะ ด่านต้องเอื้อให้กับตัวนี้เล่นด้วย ถ้าเป็นด่านที่ซิกแซกพื้นที่เล็กๆเนี่ย อันนี้ค่อนข้างที่จะเล่นยากนะสำหรับผม เพราะว่าการที่เจอพื้นที่ใหญ่ๆเนี่ย อันนี้มันน่าจะดีกว่า เพราะว่าเราจะได้เห็นว่าศัตรูมาจากตรงไหนเนาะ แล้วก็นี่ครับทุกคนดู <laughs> ดูความเร็วในการเดิน โอ้โหโอ้ยโอ้ยเจอแวบๆ ดีที่มันไม่เห็น คือเจ้าตัวเนี้ยอัตราการ stealth เนี่ยต่ำที่สุดในเกมแล้วนะครับ คืออย่าให้เห็นเลยแม้แต่เสี้ยวของเสี้ยวอย่าให้เห็นเด็ดขาด นั่นไง นั่นไง โอ้โหแล้วดู stamina ครับ100 เดียว <laughs> อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าวิธีการเล่นเจ้าตัวนี้เนี่ยสถานที่ต้องเอื้อด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการสกัดน้ำดำนะครับการสกัดน้ำดำเนี่ยต้องทำเป็นขั้นเป็นตอนนะขั้นตอนแรกเนี่ยต้องสกัดน้ำดำที่อยู่ไกลที่สุดก่อนไกลที่สุดในที่นี้คือไกลจากประตูฮะอย่าอยู่ใกล้ประตูเด็ดขาดต้องทำใกล้ประตูเนี้ยเป็นอันสุดท้ายอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็ต้องหมั่นดูให้ทั่วนะครับหน้าหลังซ้ายขวาเนี่ยดูให้ทั่วเลยต้องคอยสังเกตนะฮะเพราะว่ามันวิ่งหนีใครไม่ทันแน่นอนแล้วผมก็คิดว่าตรงนี้น่าจะไกลสุดแล้วนะเดี๋ยวมาดูตอนที่สกัดน้ำดำกันนะครับว่ามันเล่นยากแค่ไหนโอ้โห ทุกคนดูดิเนี่ยช่องแบบเล็กจัดอะไอ้ตรงสี่เหลี่ยมตรงกลางอะคือแค่กดให้ผ่านก็พอครับอันนี้ไม่ต้องจริงจังถึงขั้นกดให้ได้ perfect ไม่ต้องนะครับแล้วดูความเร็วในการสกัดน้ำดำครับ โอ้โหช้ามากๆกว่าจะเล่นผ่านแต่ละทีแล้วก็ไม่น่าจะมีใครมานะต้องหมั่นสังเกตครับแต่ถึงสังเกตยังไงผมก็หนีไม่รอดนะแบบนี้ใช่เพราะว่าทางออกมันมีแค่ทางเดียวต้องหลบซ่อนอย่างเดียวฮะลำบากลำบากเล่นตัวนี้เจ้าบล็อกเทนมันเข้าด้านซ้ายด้านซ้ายมันตันนะถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวรอดูก่อนนั่นไงมันเดินกลับ เฮ้ยมาเอ้ยเดี๋ยวเดินมาตรงนี้เหรอไปด้านขวาด้านขวาเฮ้ยคือผมไม่กล้าเดินออกไปไม่เห็นเนาะ โอเค ไป ถ้า ไม่จำเป็นวิ่งจริงๆก็วิ่งได้เลยนะเพราะว่าสุดท้ายมันก็วิ่งหนีใครไม่ทันอยู่ดีมาอันนี้อีกเครื่องหนึ่งโอ้ยอันนี้ก็มองใครไม่เห็นอีก <laughs> กำแพงบังอุ๊ย สวยแล้วสวยแล้ว สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วหลบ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 โอเคโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อ๋อใครเห็นอีกเนี่ยอยู่ไหน เอาโอ้ยเอ้ยไปซ่อนอะไรตรงนั้นอะสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ววิ่งวิ่งวิ่งก่อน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  วิ่งวิ่งก่อนวิ่งก่อนซ่อนซ่อนได้ไหมได้ไหมได้ไหม โอ้ย โอเคมันไปทางด้านซ้ายหมดแล้วโอ้โห <laughs> อย่างที่บอกครับว่าด่านมันต้องเอื้อด้วยโอ้โหเจะบล็อกเทนเอ็งมาตรงนี้เอ็งมาตรงนี้เอ็งมาตรงนี้แน่นอนรูปแบบการเดินมันใช่ โอ้โหไอตัวนั้นดันไกลอีกโอเคโอเคใจเย็นใจเย็นวิ่งไปตรงนี้ดีกว่าโอเคโอเคโอเคปลอดภัยปลอดภัยนะและไอ้อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งผมเห็นอยู่มันจะเดินวนหรือว่าเดินกลับเดินมันเดินกลับเห็นด้วย หยุดหยุดเห็นโอเค มันไปด้านซ้ายหมดแล้วเอาไปฮะเข้าที่เดิมไม่เสร็จสักทีเร็ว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 โอเคมีเดินมาไหมเหมือนจะไม่มีนะ หรือว่าเดินเข้าอ๋อเดินเข้าไปตรงนู้นแล้วโอเคเดินไปนะเดินไปนะโอเคเดี๋ยวเช็คก่อนนะครับว่ายังเหลือเครื่องฝั่งนู้นอีกแล้วก็อีกที่หนึ่งก็ใกล้ๆนะครับผมเห็นแล้วโอเคตอนนี้ผมรู้เครื่องสกัด2เครื่องสุดท้ายแล้วมีตรงนี้แล้วก็ตรงนู้นเครื่องหนึ่งนะครับทางเข้าที่ใกล้ที่สุดก็น่าจะเป็นเครื่องนู้นไหมคือจริงๆ2เครื่องนี้ก็ใกล้หมดนะเพราะว่าทางเข้าอยู่ฝั่งนู้นนะครับ แต่ผมเห็นตัวหนึ่งมันเดินมาดิต้องเล่นแบบ play safe นั่นไงมันมาแล้ว เดี๋ยวผมไปสกัดเครื่องนู้นดีกว่าไม่มีนะบล็อกเทนอยู่ไหนอะผมขาดตำแหน่งบล็อกเทนดิโอ้ตรงนี้กำแพงเต็มอีกมองไม่เห็นใครอีกอ่ะเอาเท่าที่ได้แล้วกันด่านไม่เอื้อในการเล่นสักเท่าไหร่ เฮ้ยบล็อกเทน บล็อกเทนมาบล็อกเทนมาบล็อกเทนมาตรงนี้มีใครไหมไม่มีไม่มีโอเคโอเคบล็อกเทนไปไหน ไปเลยใช่ไหม บล็อกเทนน่าจะไปตรงไปนะครับไม่ได้เลี้ยวเข้ามาเนาะโอเค หุย โอ้โหโอ้โหโอ้ดูทุกคนดูวิ่งครับวิ่งวิ่งเร็วกว่านิดหน่อยนะนิดหน่อยโอ้โหวิ่งไม่ขาดครับวิ่งไม่ขาดยังไงก็วิ่งไม่ขาดอุ๊บ ผมลืมไปว่าผมมีช็อกโกแลตนี่หว่า <laughs> ทำไมไม่กินมันน่าจะเดินกลับมาน่าจะเดินกลับนะคิดว่าโอเคเหลือชีวิตเดียวนะครับไปหมดแล้วนะโอเคโอเคเดี๋ยวรีบทำฮะตั้งใจเลย เขาก่อนหยุดเห็นหยุดเห็น เออ มันต้องแบบนี้มันต้องแบบนี้คือผมไม่รู้หรอกนะครับว่าจังหวะที่มันหลุดโฟกัสเนี่ยมันจะยังเห็นเราอีกกี่วินะแต่จากที่เห็นตะกี้นี้ก็ 2-3 วิมั้ง เจ้า Shrimpo ตรงนั้นที่หนึ่งนะครับแล้วก็ใกล้จะเดินมาแถวๆนี้รีบทำแล้วกันรีบทำ <laughs> กดพลาดไม่เป็นไรแต่ว่าเราน่าจะเห็นนะถ้ามันจะวิ่งมาได้ไงมันวิ่งมามันวิ่งมารีบรีบวิ่ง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  Shrimpo อยู่ไหน Shrimpo เองอย่าคลาดสายตาขอร้องขอร้องอย่าคลาดสายตา Shrimpo เองอยู่ไหน Shrimpo กำลังเดินมาโอเค รีบทำนะครับตอนนี้รู้ตำแหน่งของ Shrimpo แล้วบล็อกเทนนี่อยู่ไกลเลยถือว่าใช้ได้นะครับขออีกสักนิดนึงขออีกตึ๊ดนึงโอเคออกก่อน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  Shrimpo อยู่ไหน Shrimpo เดินไปทางด้านขวาเหมือนบล็อกเทนจะเดินมาทางด้านซ้ายอีกรอบนะครับเท่าที่เห็นตะกี้นี้นะนั่นไงนั่นไงบล็อกเทนเดินมาแล้ว มาบล็อกเทนเดินมาตรงนี้โอเคเราเดินอ้อมไปทำอีกเครื่องหนึ่งเลยแล้วกันต้องรวดเร็วนิดนึงนะครับตอนนี้ขาดตำแหน่งของ Shrimpo แล้ว Shrimpo อยู่ไหนไม่รู้แล้วนะตอนนี้รู้แค่ว่าบล็อกเทนเดินไปแล้วแต่ Shrimpo เองอยู่ไหนเฮ้ยหรือ Shrimpo เดินอ้อมไม่รู้ดิแต่ว่าตอนนี้นาทีทองครับอุ้ย Shrimpo โอ้ยมันดีเนี่ยมันเดินไปตรงนู้น อ๋อมันเดินกลับมาแล้วมันเดินกลับผม อ๋อนี่ตรงนี้ได้อยู่ตรงนี้ได้อยู่โอเค Shrimpo บล็อกเทนอยู่ฝั่งนู้นบล็อกเทนอยู่ฝั่งนู้น Shrimpo เดินมาตรงนี้คือจังหวะวิ่งกลับเนี่ยก็อย่าให้ตัวอะไรไปวิ่งตัดหน้าด้วยนะครับเพราะว่าเราเหลือชีวิตเดียวแล้วเดี๋ยวมันไม่รอดเนาะไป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 เสร็จไปหนึ่งเสร็จไปหนึ่งเหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่งอีกหนึ่งอันใกล้เสร็จแล้วเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยตอนนี้ผมขาดตำแหน่งของทุกตัวแล้วนะครับเพราะว่าออกไปสักพักแล้วแต่ว่าใกล้เสร็จแล้วสวย หุยบล็อกเทน โอ้ยเร็ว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 บล็อกเทนบล็อกเทนบล็อกเทนเดินกลับบล็อกเทนเดินกลับ เฮ้ยมาอีกรอบนี้ผมอาจจะตั้งใจเล่นเป็นพิเศษนะครับไม่ได้พูดอะไรมากมายแล้วกันเดี๋ยวเล่นทั้งวันก็ไม่ผ่านโอเคยังไงเดี๋ยวผมขอนั่งเล่นก่อน โอ้ โห เครื่องสุดท้ายครับเครื่องสุดท้ายนี้ผมใกล้เสร็จแล้วนะเพราะว่าทำทิ้งไว้เนาะซึ่งอยู่ตรงนู้นนะครับนู่นไงท่อยาวๆซึ่งผมเห็น Shrimpo วิ่งไปด้านขวาตัวหนึ่งน่าจะมีแค่ตัวเดียวบล็อกเทนอยู่ฝั่งนู้นบล็อกเทนมาไหมผมอยู่ตรงนี้ก่อนแถวๆนี้แล้วก็ เหมือน Shrimpo จะเข้าไปที่ Shrimpo ออกมาแล้วบล็อกเทนเข้าไปแทนนะครับเดี๋ยวรอบล็อกเทนออกมานะเพราะว่านี่เห็นไหมใกล้เสร็จแล้วคือมาเจอ map นี้ก็ค่อนข้างดีหน่อยนะครับเพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างกว้างเนาะอย่างที่ผมบอกนะครับว่าพื้นที่กว้างเนี่ยมันจะดีเพราะว่าเราสังเกตเห็นได้ก่อนโอเคมาจึ๊บใกล้แล้วนะใกล้แล้วนะ จึ๊บเอ๊ะเดี๋ยวนะผมบล็อกเทนมันเดินไปทางไหนนะบล็อกเทนโอ้โหแถวนู้นเพียบเลยคือประตูมันอยู่ทางนู้นนะครับนะทางที่พวกมันเดินกันอยู่เดี๋ยวต้องรอก่อน Shrimpo ไปทางด้านซ้ายน่าจะทันมั้งเสร็จแล้วผมก็รีบวิ่งไปเลยบล็อกเทนน่าจะยังไม่มานะ โอเค โอเค ไป โอ้โหเห็นแล้วไม่เป็นไรผมมี2ชีวิตผมมี2ชีวิตไป ตีมาสิตีมา วิ่งเข้าไปวิ่งโอ้เดินละเดินละสวยละ สวยละวิ่งเข้าไป โอเค โอ้ยชั้นที่2ก็แค่มาดูนะครับไม่ได้เล่นหรอก <laughs> เล่นโคตรนานนานมากครับอันนี้ คือแบบโอ้โหไม่แนะนำให้หยิบมาเล่นแต่อย่างใดมันเล่นยากจริงๆครับอาจจะเป็นเพราะผมใส่ไอ้นั้นเข้าไปด้วยแหละอิดเดี๋ยวกลับไปที่ล็อบบี้ก่อนโอเคครับทุกคนสำหรับตัวละครนี้สุดโหดมากๆทำให้เกมยากขึ้น10 20 100เท่าไปเลยอะ <laughs> เวลาในการเล่นนานขึ้นมากๆแต่ถ้าใครที่อยากจะเล่นก็มาเล่นได้ครับมาลองดูกันได้แต่อย่างที่บอกฮะว่าถ้าจะไปเล่นกับคนอื่นเนี่ยต้องนัดกันก่อนนะไม่ใช่ว่าสุ่ม4สุ่ม5ไปเล่นแล้วกลุ่มเขาจริงจังกันแบบนี้ไม่ได้นะครับยังไงคลิปนี้ก็ได้เห็นความโหดของเจ้า Shrimpo ไปแล้วนะว่าเจ้าตัวละครนี้ทำอะไรได้บ้างเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าใครชอบเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับแต่เดี๋ยวก่อนฮะเดี๋ยวก่อนผมขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกคนไว้กันด้วยนะเพราะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบเนี่ยก็อาจจะชอบคลิปที่ผมแนะนำให้ก็ได้ก็อยากจะให้ทุกๆคนลองไปดูกันแต่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม